กำลังให้แม่บ้านนวด ครีมนวดของดร.ออยนะครับ ซึ่งเป็น ผลิตกรรมนาโน นะก็ดู งานวิจัยมานะครับ ถึงได้ซื้อมาทดลองครับ แต่ เท่าที่สัมผัสมาเนี่ยนะครับ ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ รู้สึกว่าประทับใจยี่ห้อนี้ด้วยกลิ่นก็ดีนะครับ ด้วยเนื้อครีมก็ดี นะเป็นครีมที่ซึมลึกนะครับ ซึมเร็ว นะครับ ออกฤทธิ์เร็วนะฮะและยาวนาน มีผลผ่อนคลายนะครับ ฟื้นฟูต่างๆนะครับ ดูว่าเย็นสบายนะครับ ค่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆนะ ประทับใจเจอ ผลิตภัณฑ์ครีมนวดของดร.ออยนะครับ ก็ อยาก ให้เพื่อนๆได้ทดลองได้ใช้กันครับ วันนี้เทสนะครับ ที่ห้องนะครับ ที่เอกมัยนะครับ ก็หวังว่าสินค้าดีๆอย่างนี้นะจะได้ถึงมือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราได้ใช้กันทดลองกันนะครับ สูตรแค่กลิ่นก็ผ่อนคลายแล้วครับ ยิ่งได้สัมผัสครีม นะที่กระทบผิวของเราเนี่ยนะครับ มัน ผ่อนคลายจริงๆนะครับ ปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยปวดข้อปวดหลังปวดเอว ตัวนี้นะเอาไปใช้กันผู้ใช้แรงงานนะ อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้า ผลิตภัณฑ์ครีมนวดของดร.ออยนะครับ บริษัท เวอร์คิวนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ใช้ นี่มีลูกค้าที่ เป็นโค้ช นักตะกร้อทีมชาตินะครับ สั่งมาคิดว่า สินค้าเราจะโกอินเตอร์ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เปิดตัวไม่เท่าไหร่เอง แต่ตอนนี้ยอดสั่งซื้อถล่มทลายนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ